เพื่อนเพื่อนในอาชีพเดียวกันเนี่ยก็จะเข้าใจเราต้องเป็นยังไงบ้างสภาวะราคากุ้งเป็นแต่เพื่อนนอกอาชีพเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องราคาเรื่องต้นทุนนะคะหลายๆอย่างเลยที่เราอ่ะเหมือนดำน้ำอยู่เลยตอนนี้ วันนี้ก็สำหรับพี่พี่ก็ว่าผ่านเพราะว่าพี่ยังไม่เจอเรื่องว่าขึ้นมาแล้วแตกไซส์ทุกคนที่มาดูกุ้งหรืออะไรก็จะบอกเอ้ยกุ้งสวยอยู่
ใช้ได้
พี่อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนเรื่องการตลาดเรื่องการขายกุ้งเข้าถึงตัวผู้บริโภค มันเป็นทางเลือกเดียวแล้วที่เราจะทำได้ ค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะคะวันนี้ก็มากับบ่อแตกแหวกฟาร์มกุ้งนะคะพร้อมด้วยพี่โอ่งเพื่อนซี buddy วัยเรียน <laughs> พวกเราอยู่กันที่สาวชะโงกนะคะอำเภอบางคล้านะคะก็วันนี้เป็นโซน A นะคะบ่อโซน
โซนเอ
A ตอนนี้เราจะมีอยู่2บ่อค่ะก็ได้ปล่อยกุ้งของ The Ocean น้องใหม่เราเป็นเฟชชี่กัน
ครับผม
นะคะ ช่วงนั้นนะเป็นช่วงวิกฤตของคนเลี้ยงกุ้งเลยแล้วทีนี้ที่บ้านเนี่ยก็มีบ่อเป็นบ่อว่างๆอยู่แล้วเราก็เลี้ยงปลา
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเลี้ยงปลาเนี่ยเงินมันไม่พอใช้แล้วพี่ก็มองไปโหหญ้าก็ต้องเก็บอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความรกรุงรังมากในพื้นที่นะคะก็มีน้องคนนึงเขาก็เข้ามาหาพี่แล้วเขาก็บอกว่าโหเจ๊น้ำบ่อปลาเจ๊สวยขนาดนี้เจ๊ชงน้ำได้เก่งขนาดนี้เจ๊น่าจะเลี้ยงกุ้งนะมันก็เกิดเป็นไอเดียให้พี่อ่ะไหนลองเลี้ยงกุ้งดูซิซึ่งอาชีพเลี้ยงกุ้งอ่ะเป็นอาชีพที่พี่กลัวมากเพราะว่ามันต้องทำกลางคืนแล้วพี่อยู่คนเดียวกลัวผีเครื่องปั่นไฟใบตีน้ำอะไรเงี้ยพี่กลัวมากสิ่งพวกนี้แล้วก็ไม่กล้าลงน้ำ
แล้วด้วยความกลัวนี่กลับมีความกล้าที่ตัดสินใจเลี้ยง
ต้องกล้าค่ะน้องเพราะว่ามันเป็นทางเลือกเดียวแล้วที่เราจะทำได้เข้าไปดูว่าเพื่อนทำยังไงแล้วเพื่อนทำยังไงแล้วประสบความสำเร็จนั่นแหละแล้วก็เอาประสบการณ์ของเพื่อนอ่ะเอามาดัดแปลงเอามา adapt เข้ากับตัวเองพี่เลี้ยงปีนี้เข้าปีที่9แล้ว
โอ้ปีที่9แล้วโอ้โห
ค่ะปีที่ 9
เลี้ยงมาก่อนเราทำฟาร์มดิโอเชียน
ดูใน Facebook บ้างนะคะแล้วก็เห็นน้องๆหลายๆคนอ่ะแถวๆบ้านเนี่ยเลี้ยงแล้วก็มีพวกน้องแบงค์อะไรเงี้ยเขาก็จะโพสต์ขึ้นมาของดีบางแสนไงแต่พอดีอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจังหวะบ่อเราเนี่ยยังไม่ว่างยังไม่ลงล็อกกันก็ลูกกุ้งก็เห็นประกาศเป็นสายพันธุ์นำเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยลองคุยกับพรว่าเดี๋ยวพี่จะลองเอาของดิโอเชียนมาลงที่นี่สักบ่อหนึ่งนะ
ครับ อืม พี่พรมาพอดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเชิญพี่พรเข้ามานั่งอยู่ในเฟรมด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ คนนี้ก็ธีรพรค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านวิวสวยวิวบ่อดีก็ขอนั่งคุยที่บ้านพรก่อน
แต่ก่อนก็เคยใช้อยู่แล้วครับ The Ocean แล้วก็เพื่อนบ้านก็ มีคนใช้ก็แนะนำกันมาตลอดเนี่ยครับ
อันนี้เราจะเป็นซอยดิโอเชียน ก่อนที่พี่จะไปเอาดิโอเชียนมาเลี้ยงเนี่ยพี่ก็รู้จักน้องพรมาแล้วก็โทรเช็คจากพี่ชำนาญ อันนี้ก็เพื่อนพี่เหมือนกันสมัยเรียนแล้วก็น้องแบงค์ที่บางค้าพี่ก็สืบนะสืบไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะไปเอามาแบบ
อืม อืม ครับ ครับ
คนพูดหนึ่งคนแล้วดิโอเชียนดีแล้วพี่เอาไม่ใช่เราก็จะไปสืบดูว่าเอ๊ะจริงอย่างที่เขาพูดไหม น้องเคยได้ยินคำหนึ่งไหมว่า แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร
อืม
สิ่งพวกนี้คือจะอยู่ในใจพี่ตลอดเลยฉันจะต้องผ่านไปให้ได้อุปสรรคที่พี่เจอเยอะๆเลยนะคะจะเกี่ยวกับคนเพื่อนเพื่อนในอาชีพเดียวกันเนี่ยก็จะเข้าใจเราต้องเป็นยังไงบ้างสภาวะราคากุ้งเป็นแต่เพื่อนนอกอาชีพเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจสิ่งพวกนี้เป็นปัญหาที่น่ากลัวและก็หนักใจที่สุด อย่างที่เราเลี้ยงกันแล้วเราเจอพวกขี้ขาวหรืออะไรเงี้ยพี่ดูนะว่าถ้ามีโรคเนี่ยยิ่งความเค็มสูงเนี่ยความเข้มข้นของโรคน่ะยิ่งแรงความรุนแรงของโรคน่ะยิ่งทวีคูณแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบน้ำธรรมดาน้ำเค็ม3เค็ม4เค็ม5อย่างเงี้ยนะคะโรคไม่รุนแรงจัดการง่ายกว่าค่ะ
ครับ อืม
เทคนิคเนี่ยคือมีเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะหัวใจสำคัญเลยอ่ะพี่เน้นแค่ความละเอียดแค่นั้นเองทุกขั้นตอนที่พี่ผลิตกุ้งออกไปอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่การเตรียมบ่อ
ใช่ค่ะพี่เริ่มตั้งแต่การเตรียมบ่อนะคะแล้วก็เลือกสายพันธุ์ลูกกุ้งสายพันธุ์ที่แบบดูว่าโตไวแล้วก็ไปไซส์ใหญ่ให้พี่ได้อย่างเงี้ยดูจากไหนล่ะพี่ก็จะไปดูจากเพื่อนบ้านที่เคยเลี้ยงมาหรือไม่ก็น้องๆในกลุ่มในห้อง
อืม มีเทคนิคยังไงกับการทำสีกุ้งบ้างอะไรเงี้ยครับ
พี่ก็จะมีแร่ธาตุมีโพแทสเซียมนะคะมีโพแทสเซียมมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมแต่สิ่งพวกนี้พี่ใช้เป็นในรูปของปูนไม่ได้อยู่ในรูปของแร่ธาตุที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้เลยพี่อยู่ในรูปของปูนค่อยๆปลดปล่อยออกมาแล้วก็ปูนจะช่วยในเรื่องของความกระด้างของน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สีอย่างช่วงนึงถ้าพี่เลี้ยงพี่จะใช้ตัวปูนร้อนเนี่ยเป็นแมกนีเซียมออกไซด์แต่แมกนีเซียมออกไซด์พอใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำมันจะเขียวค่าแมกมันจะเพิ่มขึ้นนะคะพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บพี่จะเริ่มตัดกลุ่มแพลงก์ตอนด้วยการใช้แคลเซียมออกไซด์แทนพอพี่เอาแคลเซียมออกไซด์มาใช้ในการทำ
ครับ อืม อืม อืม
pH ขึ้นน่ะจากสีที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะค่อยออกมาเป็นสีชานะคะพี่จะเปลี่ยนกลุ่มแพลงก์ตอนแล้วก็กุ้งพี่ก็จะได้มาเป็นสีน้ำผึ้ง
อืม
ค่ะ เราจะดูปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะแล้วก็แก้ไขในครั้งต่อๆไปซึ่งเชื่อไหมว่าไอ้ปัญหาพวกนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะตอนนั้นเห็นน้องๆเลี้ยงกุ้งกันหลายคนนะที่พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องการเตรียมบ่อให้จบภายใน2วันแล้วพี่ก็บอกเลยว่ามันทำไม่ได้ค่ะมันทำไม่ได้อย่างนั้นหรอก
อืม
เพราะว่าเรามีของแล้วเรามีกุ้งอยู่ในบ่อแล้วแล้วเราไปฝาดเลนเราไปอะไรนะตอนนั้นนะคือมันไม่ได้แล้วอะ
อื
ถ้าเราจะทำเราต้องเตรียมก่อนก็ลงไปก็
ม
enjoy ทีเนี้ยใช่ไหมทุกอย่างมันก็จะโอเค
ครับผม
ค่ะก็ชุดนี้ที่พี่ลงของ The Ocean นะคะก็พี่เรียกเป็นSpeedy โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบใส่โตแล้วก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อนพี่รออะไรนานๆไม่ได้ไหนจะค่าไฟค่าแร่ธาตุนะคะค่าแรงเราอย่างเงี้ยมันยาวเกินไปอ่ะ
ใจ <chuckles> อื มประหยัดในเรื่องของค่าแรงงานค่าไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ทุกอย่างเลยประหยัดทุกอย่างเลย
อืม
โซนนี้ก็80วันแล้วค่ะ
80วันไซส์อยู่ประมาณ
ค่ะ ก็น่าจะอยู่หน้าห้า
แล้วอีกโซนหนึ่งนี่ได้กี่วันแล้วครับ
ละ ได้40วันค่ะ
40วัน
40วัน
อันนั้นอยู่ที่
หลุดน่าจะหลุด100แล้วค่ะ
อ๋อหลุดร้อยแล้วด้วย
น่าจะหลุด 100ละค่ะที่ลงไปแค่ 250,000 นะเพราะว่าบอกแล้วว่าเป็นเฟ้ชชี่กันลองเอามาชิมลางก่อนถึงวันนี้ก็สำหรับพี่พี่ก็ว่าผ่านเพราะว่าก็กินอยู่วันหนึ่งก็150โลเดี๋ยวแบ่งออกมีความจำเป็นที่ต้องแบ่งเลยเพราะว่าตอนนี้มันหนาแน่นมากแต่เรื่องของการแตกไซส์อะไม่มีนะสปีดี้เนี่ยพี่ยังไม่เจอเรื่องว่าขึ้นมาแล้วแตกไซส์ทุกคนที่มาดูกุ้งหรืออะไรก็จะบอกเอ้ยกุ้งสวยอยู่ตัวสวยตัวเสมอ
โอ ใช้ได้นะ อืม อื ม
ค่ะแต่ที่เนื่องจากต้องแบ่งเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนด้วยแล้วก็กุ้งมาหนาแน่นมากแบ่งออกไปบ้างแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะได้หน้าโตก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเผื่อสปีดี้พี่อาจจะไปถึงหน้า18ตัวโลกับเขาบ้าง
<coughs> โอ้เชียร์ครับ <laughs> ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูกุ้งที่บ่อโซน A1 นะคะเป็นบ่อ A1 กุ้งของ The Ocean พี่ก็ลงเป็น The Ocean Speedy ไปก็80วันวันนี้นะคะลงไปที่ความหนาแน่นบ่อพี่เนี่ย2ไร่ครึ่งก็ลงไป 250,000 ค่ะน้องก็แถมมาให้อีก 10% ก็โอเคอยู่นะคะ กุ้งก็ไซส์เสมอดี พวกพี่เลี้ยงกันเนี่ยพี่จะมีการตรวจกุ้งสัปดาห์ละ2ครั้งพี่ก็จะดูว่าเอ๊ะลำไส้พี่เป็นยังไงตับพี่เป็นยังไงนะคะถ้าตับมีหลุดลอกเยอะพี่ถึงจะใส่เป็นพวกบำรุงตับลำไส้พี่มีเป็นพวกโปรโตซัวหรืออะไรเงี้ยที่มันจะก่อให้เกิดขี้ขาวอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องมานั่งแกะกระเทียมกันละนะคะก็จะมีกระเทียมปั่นกล้วยปั่นลูกยอปั่นอย่างที่พี่เคยลงในคลิปส่วนตัวพี่ไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาคลุกผสมอาหารแล้วก็ใช้ตัวเคลือบเป็นพวกไคโตซานเคลือบพวกวิตามินเคลือบอะไรที่พี่ใช้อย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนมากเลยสำหรับพี่พี่จะไม่คลุกพวกแร่ธาตุหรืออะไรลงไปในอาหารนะคะ
อืม อืม ครับผม อืม อืม
พี่จะไม่คลุก
อืม พี่จุ๋มคาดหวังไงกับในวงการกุ้งของเราณตอนนี้อะครับ
ค่ะก็พี่อยากเห็น วงการเนี้ยมันสดใสนะคะทุกวันเนี้ยมันมีสีสันมากอยู่แล้วแต่อยากเห็น ทางอยากเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริงๆอย่างที่ทุกคนอยากเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องราคาเรื่องต้นทุนนะคะหลายๆอย่างเลยที่เราอ่ะเหมือนดำน้ำอยู่เลยตอนนี้อย่างอาหารเนี่ยเราค่อนข้างมีปัญหานะพี่บอกให้เลยว่าถ้าเกิดอาหารดีกุ้งพี่จะไม่ป่วยก็หลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะเอา ปลาป่นเกรดดีๆนะคะเอาเข้ามาให้เกษตรกรได้ใช้ให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากขึ้น
อืม
พี่ยังอยากได้สายพันธุ์ที่โตไวนะคะแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถที่จะเจริญเติบโตไปจนถึงหน้า1หรือหน้า2ได้โดยที่ใช้ระยะเวลาเนี่ย
โอ้โห เยี่ยมมากนะครับ
ไม่เกินถึง 4เดือนนะคะไม่เกิน4เดือนเนี่ยเราจะผลิตกุ้งใหญ่ๆให้คนไทยได้กินอย่างเพื่อนๆพี่อ่ะพี่ก็อยากส่งไปให้ได้กินกุ้งที่แบบสดใหม่
อืม ถือว่าเป็นกุ้งพรีเมียมมากๆก็คือทำกุ้งพรีเมียมด้วยอะไรด้วยการคาดหวัง
ค่ะ ใช่พี่ยังรักในอาชีพการเลี้ยงกุ้งพี่ยังอยากเป็นเกษตรกรถ้าในอนาคตนะคะกุ้งยังอยู่ราคาแบบนี้อยู่นะคะแล้วพี่อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนเรื่องการตลาดเรื่องการขายกุ้งเข้าถึงตัวผู้บริโภคได้ตรงประเด็นหรืออาจจะต้องไปศึกษาการส่งของไปต่างประเทศเองบ้าง
เพื่อที่จะให้เราเพิ่มมูลค่าให้ได้มากขึ้นอะไรขึ้น
ดิโอเชียนสายพันธุ์สปีดี้ของเขาเนี่ยนะคะพี่ก็ว่าเป็นลูกกุ้งที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
100ตัวโลของเขาเนี่ยก็ไม่ยากนะคะไม่เกิน50วันอันนี้จากที่พี่เลี้ยงมานะคะแล้วก็เรื่องของการแตกไซส์เนี่ยพี่ไม่เจอ
อืม
คนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงกุ้งสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็ฝากกุ้งน้องใหม่ในฟาร์มพี่นะคะแต่เขาเก่ามาจากที่อื่นเขาเก่าเกมมาแล้วนะคะก็ ดิโอเชียนสปีดี้นะคะก็10ตังค่ารถก็ฟรีนะคะ
<chuckles>